สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิได้เตรียมนกส่งโคราชครับผม เป็นนกพร้อมฝึกเนาะครับเนาะ ลูกออโต้เนาะครับเนาะ มีอาจารย์ทางโคราชเนาะครับเนาะ ทางโคราชได้มาขอแบ่งไป แบ่งกันไปเล่นครับพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีครับ โอ้ ผมครับ ผู้หนึ่งสิมาเอานกแล้ว ผู้หนึ่งก็ได้ ครับผม วันนี้ก็สิได้ส่งนกฝึกไปให้อาจารย์ทางโคราชนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับผม ไปบ่ แบ่งกันไปเล่นนี่สิดอก มีปอขาสีแดงครับ ลูกออโต้ครับผม ตัวนี้เพชรอุดรครับตัวนี้ คุณครับ พี่น้องเขาก็มาหาแล้วครับ ทางคุณ โอเคนะครับ จะได้เอานกเข้ากล่องแล้วบัดนี้ครับผม โอ้ ว่าสิไปคือส่งจวดเถอะละอาจารย์ ครับ กล่องก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง ครับผมไปกันบัดนี้พี่น้อง ใส่กล่องก่อน โอ้ ไก่หลายแล้วพ่อ ฝากให้หยังก่อนล่ะ ไอ้ผมยาวนะพ่อเด้อ <laughs> สหมิตร ครับผม